สวัสดีค่ะ วันนี้ pia nuch จะมาปั่นน้ำผลไม้ให้ทานนะคะ มีกีวีสีทองค่ะ แล้วก็แตงโมนะคะ ใส่น้ำผึ้งนิดหน่อยค่ะ ก็หวานพอละค่ะ แล้วก็ปั่นด้วยเครื่องนินจานะคะ นี่เพื่อนๆดูได้เลยค่ะ รับประทาน